สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆมาฝากนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คลิปนี้ก็ขอพูดถึงในเรื่องของดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงที่เป็นดอกซับวูฟเฟอร์นะครับ ของรถยนต์นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับอาการที่พบบ่อยนะครับ อาการที่เจอบ่อยมากๆนะครับใน ดอกซับรถยนต์นะครับ เรียกว่าเป็นอาการยอดฮิตก็ว่าได้นะครับ ก็คืออาการวอยเบียดนะครับ วอยเบียด วอยเบียดมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวอยเบียดเป็นยังไงนะครับ <coughs> ก็เป็นสังเกตนะครับตรง ขอบไว้ด้านในนะครับ นี่ตรงนี้นะครับมันจะมี ช่องแก็บอยู่นะครับ ช่องแก็บระหว่างไว้ลำโพงกับทียกนะครับ นี่ จะมีช่องแก็บอยู่ประมาณสัก 2 มิลนะครับ หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะ ไม่ชนกันนะครับ ตามหลักการแล้วมันจะไม่ชนกันนะครับ แต่นะครับ อาการที่พบบ่อยก็คือทีโยกนะครับ กับ ขอบด้านในไว้นะมันมาชนกันนะครับทำให้เกิดการเสียดสีนะครับ แล้วก็มีเสียงดังนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอาการไว้เบียดนะครับ อาการไว้เบียด อาจจะเป็นด้านในนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นด้านนอกนะครับ ด้านนอกเป็นแบบไหนนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นไว้นะครับ เป็นไว้ลำโพงไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ ไว้ลำโพงนะครับ ด้านนอกก็จะติดกับในส่วนของแม่เหล็กนะครับ ก็เกิดการเสียดสีได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอาการแบบนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ปัญหาหลักๆของอาการนี้ก็คือ spider มันหย่อนนะครับ spider คือตรงไหนนะครับ spider ก็คือตรงนี้นะครับนี่ จุด ที่เป็นหยักๆลอนๆเนี่ยครับ ที่เชื่อมต่อกับหน้าดอกลำโพงเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียก spider นะครับ ซึ่งเวลา เราใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะเกิดการ เขาเรียกว่าอะไร ชำรุดนะครับ ก็คือมันเด้งจนตัวมันเกิดการ ขยายตัวหรือว่าเกิดการ ผิดรูปร่างนะครับ มันก็จะ ไม่กระชับนะครับ แล้วก็จะทำให้ เวลาลำโพงมันเด้งนะครับ มันก็จะควบคุม องศาไว้ไม่ได้นะครับ มันก็จะดิ้นไปดิ้นมาดิ้นแรงดิ้นซ้ายดิ้นขวาเด้งไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะทำให้ไว้ลำโพงมันเบียดนะครับ ไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ นี่ก็คืออาการหลักๆนะครับ ของอาการวอยเบียดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ของลำโพงนะครับ ซึ่งลำโพง ประเภทนี้นะครับ มันจะเป็นลำโพง sub วอยคู่นะครับ sub วอยคู่ ซึ่งการต่อใช้งานก็มีส่วนนะครับ มีส่วนที่ทำให้ ไว้ลำโพงเบียดได้เหมือนกันนะครับ การต่อใช้งาน บวกเข้าบวกลบเข้าลบ ถามว่าต่อถูกต้องไหมมันก็ถูกต้องครับ แต่ว่า ในเรื่องของการใช้งานและหลักความเป็นจริงนะครับ มันจะทำให้ลำโพงมัน เด้งไม่เท่ากันนะครับ ไว้ฝั่งซ้ายกับไว้ฝั่งขวานะครับ มันเด้งไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะเกิดการ เขาเรียกว่าอะไร โยกซ้ายโยกขวาไม่เท่ากัน มันก็ทำให้ไว้ลำโพงนี่มัน เด้งไม่ตรงกลางนะครับ ไม่ตรง center ครับ มันก็จะเหวี่ยง พอเหวี่ยงปุ๊บแน่นอนครับไอ้ตรงขอบด้านในหรือว่าตรงไว้ด้านนอกมันก็จะมาเสียดสีกับช่องแก็บลำโพง ซึ่ง มันไม่สมควรที่จะมาโดนกันนะครับ มันก็ เกิด การชนกันนะครับก็ทำให้ไว้เบียดนะครับ แล้วก็ ลำโพงเสียหายนะครับ ไว้พังไว้ไหม้อะไรก็ว่าไปตามอาการมันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อาการไว้เบียดนะครับ ก็คงไม่มีอะไรต่อนะครับสำหรับอาการนี้ ก็ประมาณนี้ครับถ้าท่านไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยก็ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือว่าท่านไหนที่จะส่งลำโพงมาซ่อมนะครับ ก็สามารถส่งมาได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับไว้พบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ